แฟนเพจ Admire The Bangorcar Center ทุกท่านนะคะ แล้วก็สาวกช่อง YouTube Admirecar Channel ด้วยค่ะ กลับมาพบกับแอมนะคะ เป็นประจำอย่างนี้เช่นเคยค่ะ เราถ่ายทอดสดกันที่โชว์รูม ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ พระราม 7 ระหว่างซอยจรัญ 89-91 ค่ะ จุดสังเกตง่ายๆเลยอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางอ้อนะคะ วันนี้นอกจากแอมจะมารีวิวรถสวยๆแล้วนะคะ โปรโมชั่น ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ โปรส่วนลดค่าจัดโอนของเราก็จะหมด แต่พิเศษสุดเลยค่ะ เนื่องในวันเด็กนะคะ เราก็มีโปรมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ให้เป็นการขาดตอนเลยนะคะ อ๋อค่ะ โปรวันเด็กนะคะก็
มีจักรยาน
ใช่ค่ะ มีจักรยานนะคะ แบบพับได้ให้ดูด้วย แต่วันนี้ค่ะพิเศษสุดเลย เดี๋ยวเรามารีวิวรถอเนกประสงค์กันก่อนดีกว่านะคะ อ๋อ
รถอเนกประสงค์เช่นเอาผาด
ค่ะ รถอเนกประสงค์นะคะ เช่นเอาผาดนะคะ นี่ คันนี้ผู้บริหารขับมาจอดตรงนี้เลยนะคะเอ้ยจ๊ะเอ๋
วันนี้โปรโมชั่น มีวันเด็ก
สวัสดีค่ะ
แถมเด็กเหรอคะไม่ใช่นะคะ
สวัสดีค่ะ คุณชมพูผู้บริหารนะคะ
<laughs> สวัสดีนะคะแฟนเพจ Admire ทุกคนนะคะ ก็อันนี้เป็นรีวิวจากประสบการณ์จริงเลยนะคะสำหรับรถอเนกประสงค์นะคะ ก็ชมพูก็ได้ใช้งานนะคะอันนี้เอาผาดราคาเท่าไหร่นะคะคันนี้ เอาผาดคันนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะราคา 739,000 ค่ะ
โอ้โหนะคะ ก็คุ้มค่านะคะ ลองมาดูข้างในไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็จะเห็นนะคะ เจ้าตัวน้อยนะคะ นั่งคาร์ซีทอยู่ ช่างเป็นรถที่ เต็มไปด้วยความสุขจริงๆนะคะ ข้างหลังก็ยังนั่งได้นะคะ โอ้โห คันนี้คุ้มค่าไหนขอดูท่านผู้ชมหน่อย มีเข้ามาดูกัน กี่ท่านแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ให้เปิดตัวน้องน่าชื่นชมนะคะ น้องน่าชื่นชม ภาษาอังกฤษชื่อ Admire ก็คือมาจากที่โชว์รูม Admire เรานี่เองนะคะ สวัสดีทั้ง 13 ท่านนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาดู รถอเนกประสงค์ของ Admire นะคะ ให้ดูความคุ้มค่าก่อนความสนุกในการใช้รถอเนกประสงค์ โอ้โห โดยเฉพาะรถเอาผาดคันนี้นะคะ
เอาผ่าถือว่าลูกค้าถามมาเยอะมากๆด้วยนะคะ
ไม่แพงเลย
แล้วก็คันนี้มาในออปชั่นเต็มเลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นม่านไฟฟ้าใช่ไหมคะคุณชมพู
ค่ะ ใช่ ค่ะ
และคันนี้ก็ติดฟิล์มเซรามิกรอบคันแล้วด้วย
เดี๋ยวลองดูข้างหน้า ติดฟิล์มเซรามิกแล้ว โอ้
อ้าวปิดเลย
ยังไม่พอติดม่านด้วยนะคะ แถมยังมีทีวีด้วย แล้วก็ อ๋อ อันนี้สำหรับครอบครัวเลย
ข้างหน้าใส่ของได้
ข้างหน้าเต็มไปด้วยของ
ข้างหลังก็ประตูไฟฟ้า
คุณก็ขับสบายไหมคะรุ่นนี้
สบายครับ
เห็นคุณโก้บอกว่า ไม่ขายนะ <laughs> คันนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าถามมาเดี๋ยวเราคุยได้กันนะคะ
พอดีเพิ่งเปลี่ยนไฟหลังมาไฟหลังมันเท่ไปหน่อย
ไหนคะ
ไฟหลังอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อไฟหลังอยู่ข้างหลัง ก็ให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็น เกี่ยวกับ การใช้งานจริงนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ และรถครอบครัวอีกคันหนึ่งที่เรากำลังจะไปดูนะคะ รถ Pajero ก็นั่งได้7ที่นั่งเหมือนกันสำหรับครอบครัวที่ อาจจะมีน้องๆนะคะ และวันเด็กเนี่ยก็อยากที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้พาครอบครัวพาน้องๆไปเที่ยวนะคะกับรถที่ปลอดภัยแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นรถคันไหนนะคะโดยคุณแอมลอง พาไปชมดูนะคะ
เดี๋ยว bye bye น้องเบอร์ลินกันก่อนนะคะ bye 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 เป็นรถครอบครัวที่ bye bye ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นแบบประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยรมดำนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตอนขับเคลื่อนไปโหแม็กก็แต่งมาสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ผู้บริหาร test แล้วนะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนการติดฟิล์มเซรามิกรอบคันแล้วด้วยนะคะ แล้วก็แถมฟรีเคลือบแก้วอีก 3 ปีเลยคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ นี่ไปแล้วนะคะ รถเอาผาดเนี่ยเหมาะมากๆกับที่จะเป็นรถครอบครัว ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งคันนะคะที่พร้อมอยู่แล้วนะคะกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT ปี 2011 คันนี้เลยค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนเพจเนี่ยจะจำได้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองแอมได้ไลฟ์2คันนะคะ ก็คือปี 12 ด้วย แต่ไปแล้วค่ะปี 12 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาไวไปไวซะเหลือเกินค่ะ ตอนนี้เหลืออีก 1 คันนะคะ ในงบประมาณไม่ถึง 600,000 คุณก็เป็นเจ้าของได้นะคะ กับรถสวยประวัติดี สภาพดีรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมและเลขไมล์แท้แน่นอน 100% นะคะ คันนี้เป็นรถ เจ้าของเดียวด้วยนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ การใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผู้หญิงนะคะ ก็ใช้งานดีนะคะ ดูแลรถก็ดูแลที่ศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะ หากใครมีงบประมาณนะคะ ในราคาที่ไม่ถึง 600,000 เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็เป็นปี 2011 นะคะ ยังไม่เก่าจนเกินไปค่ะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 178 แรงม้านะคะ มาพร้อมคู่มือการใช้กุญแจสำรอง book service ครบเลยคันนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันค่ะ คันนี้ก็จะออกแนวลุยๆหน่อยนะคะ นั่งสูงสุดเนี่ยได้ถึง 7 ที่นั่งเลย ค่ะ ภายในนะคะ ออปชันก็จะมีพวงมาลัยนะคะ power มี cruise control ค่ะ เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลย จอ LCD นะคะ ขนาด 7 นิ้วแบบทัชสกรีนเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันค่ะ ปี 11 เลขไมล์เพียง 150,000 เท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ แอดไมล์เน้นรถสวยประวัติดีนะคะ และเลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆค่ะ คันนี้เครดิตดีคุณลูกค้าฟรีดาวน์เลยนะคะ ภายในเนี่ยก็สภาพยังดีค่ะ คอนโซลนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ พวงมาลัยสภาพดี หัวเกียร์สภาพดีนะคะ เบาะก็สภาพดีค่ะ การใช้งานเนี่ยตามอายุการใช้งานเลยสภาพรถนะคะ แต่ถือว่าโดยรวมดูแล้วสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้เลยคันนี้ Pajero เนี่ยเป็นอะไรที่ SUV 7 ที่นั่งเนี่ยที่ขนาดประมาณนี้ขายดีที่สุดเลย มิซูนะคะ Pajero หรือว่า Fortuner นี่จะขายดี เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ เข้าไปนะคะ เห็นจักรยานคันหนึ่ง ซึ่งคันนี้เป็นจักรยานที่พับได้ค่ะ แต่เราเนี่ยจำลองมาให้ดูว่าถ้าคุณเนี่ยเกิดอยากจะพาจักรยานไปนะคะ กับลูกๆคุณเนี่ยก็สามารถนำมาไว้ในรถได้ หรือว่า คันนี้มีแหลกหลังคาอยู่แล้ว สามารถวางด้านบนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไว้ในรถก็ได้
ใช่ครับก็คือติดอุปกรณ์เสริมแล้วก็สามารถ ขนของได้เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะสำหรับคันนี้แต่ถ้า อยากเอาไว้ด้านในนะคะ ก็สามารถเอาไว้ฝั่งหนึ่งได้แล้วฝั่งเนี้ยก็ยังนั่งได้อยู่ หากในครอบครัวมีกัน3คน แต่เนื่องด้วยจักรยานถ้าพับได้เนี่ย คุณก็สามารถนั่งได้อีก5เป็น5ที่นั่งเลย
ใช่ครับที่จริงเนี่ยพับแค่ด้านหลังแล้วก็เก็บไว้ด้านหลังก็ได้เหมือนกันแต่นี่คืออยากให้เห็นว่า
นะคะ ค่ะ
สามารถอยู่ ของที่ยาวๆเนี่ยก็สามารถวางได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะ ของที่มีขนาดใหญ่นะคะ อย่างจักรยานเนี่ย เวลาไปทริปต่างๆ ตามต่างจังหวัดนะคะ จักรยานก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะที่ต้องพกติดไปถ้าใครมีลูกๆนะคะ หรือว่าจะเป็นถุงกอล์ฟกับคุณพ่อนะคะ เตาปิ้งย่างของคุณแม่เนี่ยสามารถพกไปได้อย่างเยอะแยะมากใช่ค่ะ
ไปได้ทั้งหมดเลย
เต็นท์โอ้โหไปตั้งแคมป์รับรองคันนี้นะคะ นอกจากนำความสะดวกสบายมาให้แล้วนะคะ ยังคุ้มค่ามากๆ ในราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงให้ดูนะคะ แต่ด้านหน้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยว ให้กล้องไปดูด้านหลัง ในมุมมองด้านหลังนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกับคันนี้ คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกครั้งค่ะ เพียง 599,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวไปเลย นี่เขาก็ไม่ได้กินพื้นที่มาถึงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ยังสามารถนั่งได้อยู่ด้วย แล้วก็คนด้านหลังไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีทั้งแอร์นะคะ ที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ รับประกันความเย็นขึ้นมาจากอากาศร้อนๆนะคะ เดินขึ้นรถมาเนี่ยก็เย็นได้เลย ด้านหลังเขาก็จะมีที่ พ่วงนะคะ ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย
อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับทดลองแล้ว
ค่ะ ค่ะ ระบบไฟฟ้านะคะ ในรถหรือว่าระบบแอร์เนี่ยก็ยังเย็นฉ่ำปกตินะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องมีแบบว่าที่ยึดติดนะคะ นี่ ก็สามารถที่จะมาเกี่ยวตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ กับห้องเครื่อง ที่หลายๆท่านบอกว่าดูภายในรถแล้วนอกรถแล้วนะคะ ก็อยากให้ดูห้องเครื่องด้วยว่าเป็นอย่างไรนะคะ เหลือคันเดียวแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยกับ Pajero Sport 2.5 GT ปี 2011 คันนี้ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลย สำหรับลูกค้านะคะที่เครดิตดีเนี่ย อนุมัติผลภายใน 4 ชั่วโมงหรือ 1 วันก็รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ เกือบทั้ง 50 ท่านที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เลย ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ห้องเครื่องสะอาดค่ะ ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถ Admire ทุกๆคันเลยค่ะ จากประสบการณ์ที่ได้รีวิวนะคะ ได้เห็นรถเข้ามานะคะ กระบวนการการรับรถนะคะ การตรวจเช็ครถนะคะ นอกจากช่างที่ชำนาญการที่โชว์รูมเราแล้วนะคะ ก็ยังตรวจเช็คที่ศูนย์บริการของรถรุ่นนั้นๆด้วยนะคะ ทั้ง รับเข้าแล้วก็ส่งมอบด้วยค่ะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ มีลูกค้าเข้ามาจองรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pajero ปี 12 นะคะ นิสสันจุกนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลย กับโปรโมชั่นดีๆค่ะ ขออนุญาตย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โปรโมชั่นส่วนลดค่าจัดโอนค่ะ เพียงคุณจองรถนะคะที่ Admire วันนี้ถึงวันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ รับส่วนลดค่าจัดโอนไปเลย 80% ค่ะ และโปรโมชั่นวันเด็กนะคะ เรามีมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซื้อรถ 1 คัน แถมอีก 1 คันเลยนั่นก็คือแถมจักรยานไปเลยนะคะ ให้กับคุณลูกๆในวันเด็กนะคะ จักรยานพับได้ค่ะ แบบด้านหลังเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 19 มกราคมนี้นะคะ ก็รีบๆเข้ามาจับจองรถสวยๆของ Admire กันนะคะ หรือว่าอยากจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เบอร์ call center 0875097878 นะคะ และช่องทาง LINE ค่ะ @admirecar ค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตรถสวยๆ แบบนี้ทุกๆวันค่ะ แล้วพบกับแอมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ